มันมีผลโหวตมาว่าทำไม Tablet ของ Android เนี่ยมันถึงไม่ประสบความสำเร็จสู้กับ iPad ได้ iPad เนี่ยมีผลมากๆ จน Android Tablet แทบไม่ได้เกิดเลย แต่คุณรู้หรือไม่ว่า Android เนี่ยก็เคยมีระบบที่เป็นของ Tablet โดยเฉพาะเนี่ยออกมาก่อนหน้านี้เหมือนกันนะคะ มีใครทราบไหมเอ่ยว่า code name ของเขาคือ code name ว่าอะไร ก็ต้องมารอดูกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางหน้าของ Chinese brand เนี่ยถ้าสมมุติว่าข่าวนี้เป็นเรื่องจริง เขาจะงัดอะไรออกมาสู้กับเจ้าตลาดอย่าง iPad แล้วก็ Samsung นี่มีข่าวคราวโอ้โห ใหญ่โตมโหฬารนะ บอกว่า Chinese brand เนี่ยมีข่าวลือว่าจะรวมตัวกันนะคะทำ Tablet ออกมาขายกันมากมาย โดยเฉพาะเครือของ BBK ปูปูเก่าของเรานั่นเองนะคะ Oppo Vivo Realme OnePlus เนี่ยมีแนวโน้มเหลือเกินว่าจะทำ Tablet ออกมาขาย ตลาด Tablet มันใหญ่โตขนาดนั้นเลยหรือนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องนี้กันอย่างละเอียด แล้วเราจะย้อนเวลากลับไปดูในช่วงเวลาของ Tablet ที่เติบโตมาตั้งแต่อดีตจนถึงทุกวันนี้ด้วยค่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา
面白い明るいかわいいモダン。ステップギーク。
วันนี้ขออนุญาตวางตัวของคอมพิวเตอร์ไว้ข้างหน้านิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าเนื้อหามันค่อนข้างจะเยอะนิดนึงเราก็กลัวว่ามันจะจำไม่ไหวแล้วกันโอ้โหถ้ามันจำทุกอย่างได้บนหัวคงจะเก่งเกินไปแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับเรื่องนี้คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่า Microsoft เนี่ยหรือว่าบริษัทที่ผลิต Windows ให้กับคอมพิวเตอร์นะคะไม่ว่าจะเป็น Personal Computer หรือว่าทุกอย่างที่เราใช้กันที่เป็นคอมพิวเตอร์ที่มันไม่ใช่ Mac OS หรือของทางฝั่ง Apple เนี่ยเขาก็เคยผลิต Tablet มาก่อนเหมือนกันโดย Tablet ตัวต้นแบบเนี่ยทางด้านของ Bill Gates นะคะก็ได้เล็งเห็นว่าอุปกรณ์อย่าง Tablet เนี่ยน่าจะมีผลต่ออนาคตของโลกใบนี้อย่างมากในวงการเทคโนโลยีนะคะก็เลยมีการทำตัวต้นแบบขึ้นมาในปี 2000 แล้วบิลเกตก็ได้บอกว่าเนี่ยอีก 5 ปีเนี่ย Tablet เนี่ยจะกลายเป็นอุปกรณ์ที่แบบแพร่หลายแล้วก็เป็นที่นิยมมากๆบิลเกตนะคะก็เลยทำการสร้างตัว Tablet ที่เป็นกึ่งๆคอมพิวเตอร์เนี่ยขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยในปี 2002 โดยจับมือร่วมกันกับบริษัทอย่าง Fujitsu นะคะแล้วก็ Compaq ในการทำ Tablet ตัวแรกออกมา ซึ่งรันด้วยระบบ Windows XP โอ้โหนดุจนี่จำได้เลย Windows XP นี่มันก็นะมีอายุอานามนิดนึงสมัยนั้นนดุจเล่นแบบพวกเกมแบบเก่าๆอะไรเงี้ยจะเป็น Windows XP หมด ซึ่ง Windows XP เนี่ยมันก็จะต้องรันอยู่บน CPU ที่เป็นทางด้านของสถาปัตยกรรมอย่าง x86 ซึ่งทุกคนทราบดีแล้วว่าสถาปัตยกรรมแบบ x86 เนี่ยมันทำให้การใช้งานที่เป็นอุปกรณ์พกพาเนี่ยมันไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ Intel เนี่ยพยายามจะเข้ามาในตลาดอุปกรณ์พกพาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะแม้กระทั่งทางฝั่ง Android เนี่ย Intel ก็เคยพยายามจะเข้ามา โดยที่ใช้ทาง ASUS นะคะเป็นตัวผลิตเครื่องแล้วก็ให้ชิปเซ็ตอย่าง Intel เนี่ยเข้ามาใช้ มีข่าวลือถึงขนาดว่า Intel เนี่ยให้ใช้ชิปแบบไม่คิดเงิน หรืออาจจะคิดเงินน้อยเนี่ยเพื่อให้ตลาด Intel เนี่ยสามารถเกิดได้ในตลาดสมาร์ทโฟน แต่จะแล้วจะรอดทุกคนก็คงจะทราบใช่ไหมครับว่าระบบปฏิบัติการ Android เนี่ยมันไม่สามารถจะรันได้เสถียรเลยบนสถาปัตยกรรมแบบ x86 และที่สำคัญกว่านั้นก็คือมันกินแบตเตอรี่มากๆ สิ่งนั้นมันก็เกิดขึ้นกับ Tablet ของ Windows เช่นกัน ใครที่มีคอมพิวเตอร์แบบ Windows หรือแบบอะไรอย่างนี้เนี่ยก็คงจะทราบดีว่าการกินพลังงานแบตเตอรี่เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญมากๆ ที่ทำให้ Tablet มันมีอนาคตกับไม่มีอนาคต การที่คุณหยิบคอมพิวเตอร์ขึ้นมาแล้วมันใช้งานได้แค่แบบไม่นานสักเท่าไหร่เนี่ยย่อมทำให้ตัวเลือกเนี่ยไม่ใช่ตัวเลือกที่ทุกคนมองว่ามันคุ้มค่าที่จะลงทุน หรือว่าจำเป็นที่ต้องจ่ายเงินออกไป รวมถึงระบบทัชสกรีนต่างๆ มันดีมากพอที่จะต้องเปลี่ยนจากการใช้โน้ตบุ๊กแบบนี้มาเป็นแบบ Tablet ขนาดนั้นจริงหรือเปล่า ทุกคนก็คงจะทราบคำตอบแล้วใช่ไหมครับว่าสุดท้ายแล้ว Tablet ที่รันด้วยระบบ Windows OS เนี่ยมันก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันค่ะจนกระทั่งวันที่ 27 มกราคมปี 2010 ค่ะ iPad รุ่นแรกนะคะเปิดตัวในวันที่ 27 มกราคมปี 2010 นะคะด้วยคอนเซปต์ว่าไม่ต้องมีคีย์บอร์ดให้มันเกะกะนะคะมีแต่เพียงหน้าจอสัมผัสด้วยระบบ Capacitive ลื่นไหลแตะปุ๊บพุ่ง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 ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหม่เอี่ยมมากๆ สมัยนั้นเนี่ย Tablet Android หลายๆ รุ่นนะคะยังคงใช้ระบบจอแบบ resistive หรือว่าแบบกดแล้วก็ลากไปลากมาอยู่เลย ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ได้เรื่อง แล้วก็ Steve Jobs เนี่ยก็บอกว่า stylus ที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือนิ้วของเราดังนั้นแน่นอนนะคะว่าเรื่องของ stylus ปากกาอะไรอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่มีมา แต่ว่าตอบสนองด้วยนิ้วใช้งานได้ง่าย แถมยังออกมาด้วยอัตราส่วนหน้าจอที่ต้องบอกว่าท้าทายโลกมากๆ ด้วยอัตราส่วนหน้าจอแบบ 4:3 ในขณะที่ตอนนั้นเนี่ยอุปกรณ์ที่เป็นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ยมักจะเป็นหน้าตาแบบ 16:9 แทบทั้งสิ้นทำให้เกิดคำถามขึ้นมามากมายว่าอัตราส่วนแบบ 4:3 เนี่ยมันจะไปรอดจริงๆหรอ ก่อนที่จะไปเรื่องนั้นนะคะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าขออนุญาตไปถึงเรื่องของสเปคก่อนละกัน เราเปิดสเปคเทียบกันนิดนึงละกันนะคะ ในช่วงเวลานั้นเนี่ย iPad ออกรุ่นแรกมานะคะ ในขณะที่ Samsung เนี่ยก็ออก Galaxy Tab นะคะรุ่น P1000 ออกมาเช่นกัน และก็บอกว่าใครจะไปต้องการหน้าจอใหญ่ขนาดนั้น มันพกพาลำบาก หน้าจอ 7 นิ้วสิคือดีดังนั้น Samsung ก็เป็น Tablet เจ้าแรกที่ทำหน้าจอแบบ 7 นิ้วนะคะที่เป็นตลาดใหญ่ด้วยดังนั้น Samsung เนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงในสมัยนั้นเลยนะคะที่ทำหน้าจอ Tablet ระดับ 7 นิ้วเนี่ยออกมาสู้กับทาง iPad แต่คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยในไตรมาสแรกของปีเดียวกันเนี่ยในปี 2010 มี Tablet อยู่เจ้าหนึ่งเปิดตัวออกมาเหมือนกัน 7 นิ้วเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมลองทายดูว่าเขาเป็นแบรนด์อะไรค่ะเริ่มติ๊กตอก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 หมดเวลาค่ะและ Tablet แบรนด์นั้นก็คือหัวเว่ยค่ะหัวเว่ย IDEOS S7 นะคะหรือว่า S7 เนี่ยนั้นนดุจน่าจะเสียไม่ผิดนะคะเพราะว่ามันน่าจะมาจากคำว่าไอเดียบวกกับ OS หรือเปล่าไม่แน่ใจพยายามหาทางด้านของ Google ว่ามันออกเสียงว่าอะไรแล้วก็ไม่มีนะคะแต่น่าจะออกเสียงว่า IDEOS นะคะตัวนี้เนี่ยเปิดตัวมานะคะในช่วงไตรมาสแรกเลยก็คือชนกับพวก iPad นี่แหละออกมาเป็นความละเอียดแบบ 7 นิ้วนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นสเปคละกันนะให้ผู้ชมได้ดูคร่าวๆสเปคของหัวเว่ยเนี่ยในตอนนั้นที่ออกมานะคะก็จะใช้ชิปเซตอย่าง Qualcomm Snapdragon S1 นะคะความเร็ว 1 GHz ตอนนั้นรหัสของ Qualcomm ตัวนี้คือ Scorpion นะคะแล้วก็ GPU เนี่ยเป็น Adreno 200 หน้าจอนะคะความละเอียดเนี่ย800 x 480 แล้วก็มีขนาด 7 นิ้ว เป็นจอแบบ TFT แสดงผลได้ 156,000 สีนะคะ แล้วก็ใส่ซิมได้อันนี้สำคัญ น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 500 กรัมนะคะ ดูเฉลี่ยประมาณนี้แล้วกัน แบตเตอรี่ 2,200 มิลลิแอมแล้วก็ตอนนั้นใช้ระบบ Android เวอร์ชัน 2.1 Eclair พร้อมกับรองรับการอัปเดตเป็น Android 2.2 อย่าง Frozen Yogurt ด้วยนั่นเอง เราก็เลยเดี๋ยวจะเอา Tablet ทั้ง 3 รุ่นนะคะ ที่ออกมาในปี 2010 และเป็นเจ้าใหญ่เนี่ยมาเทียบให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมกันมาดูกันเลยค่ะ จะเห็นว่าจากสเปคโดยรวมๆแล้วกันนะคุณผู้ชมเราขออนุญาตไม่เจาะทีละตัวเนี่ยจะเห็นว่าน้ำหนักของทาง Samsung เนี่ยเบามากๆเลย 380 กรัมเท่านั้นเองแถมยังพ่วงมาด้วยการใส่ซิมนะคะแต่จริงๆ iPad ก็มีรุ่น 3G เหมือนกันนะคะแล้วก็หน้าจอเนี่ยจะเห็นว่า iPad เนี่ยจะมาเหนือกว่าชาวบ้านนิดนึงนะคะด้วยหน้าจอแบบ IPS LCD แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราพูดถึงเมื่อกี้ก็คือหัวเว่ยเนี่ยยังใช้หน้าจอแบบ resistive อยู่ ก็คือยังต้องใช้แรงกดอยู่ ซึ่งทำให้ตอนนั้นหัวเว่ยไม่มีคนพูดถึงเลยเพราะว่า Tablet ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครใช้ resistive เนี่ยมันใช้ยากไม่มีใครอยากใช้อยู่แล้ว OS ตอนนั้นสู้กันนะคะทางด้านของ iPad เนี่ยเลือกใช้ iOS 4 นะคะส่วนทางด้านของ Samsung เนี่ยเลือกใช้ Android 2.2 แล้วก็เนี่ยชิปเซตเนี่ยเป็น Hummingbird นะคะ Hummingbird ของ Samsung นะคะตัวนี้เป็นชิปเซตของ Samsung เลยใช้ GPU เป็น PowerVR SGX 540 ทางด้านของ iPad เนี่ยใช้ Apple A4 นะคะในสถาปัตยกรรมแบบ 45 นาโนเมตร GPU เนี่ยเป็น PowerVR SGX 535 แล้วตอนนั้นใน Samsung เนี่ยมีกล้องให้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยนะที่ iPad รุ่นแรกที่ออกมาตอนนั้นเนี่ยไม่มีกล้องเลยนะคะพร้อมกับตัวของ Samsung เนี่ยยังเพิ่ม Micro SD card ได้ด้วยในขณะที่ iPad นั้นไม่สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้นะคะคราวนี้เรามาดูต่อมาก็คือในเรื่องของการต่อออกทีวีนะคะรุ่นนี้เนี่ยทางด้านของ Samsung ตอนนั้นเนี่ยมีการโปรโมทว่าสามารถเชื่อมต่อออกทีวีได้ ซึ่งถ้าใครได้ใช้ Samsung รุ่นแรกๆก็คงจะรู้ว่าสายที่ใช้ต่อออกทีวีของ Samsung รุ่นแรกเขาเรียกว่าสายถ้าจำไม่ผิดนะคะ MHL มันเก่ามากนะดูเองก็โอ้โหจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะคะ iPad จะให้มาเยอะมากๆเลยที่ 6,600 มิลลิแอมในขณะที่ Samsung เนี่ยให้มาที่ 4,000 มิลลิแอมหัวเว่ยเนี่ยให้มาที่ 2,200 มิลลิแอมนั่นเองดูจากสเปคตรงนี้ต้องบอกว่าตัวเราเองก็เคยซื้อ Galaxy Tab รุ่น P1000 เนี่ยมาใช้เหมือนกันนะคะ เอาจริงเราก็ชอบ เพราะเราไม่ชอบใช้อะไรเหมือนใคร แล้วก็ iPad เนี่ยเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างหนักจริงๆ หนักเกือบโลนะหนักเหมือนกัน แล้วก็ตัวอัตราส่วนแบบ4:3 เนี่ยก็เกิดคำถามขึ้นจนกระทั่งมันมีผ่านช่วงเวลาไปช่วงหนึ่งคุณผู้ชม แล้วก็ มันมีผลโหวตมาว่าทำไม Tablet ของ Android เนี่ยมันถึงไม่ประสบความสำเร็จสู้กับ iPad ได้ ส่วนหนึ่งเนี่ยมีคนบอกว่าอัตราส่วนหน้าจอนั้นเป็นเรื่องสำคัญมากๆ หน้าจออัตราส่วนแบบ iPad เนี่ยแบบ 4:3 เนี่ยเป็นหน้าจออัตราส่วนที่คนเนี่ยโหวตว่ามันเหมาะกับการอ่านมากกว่าการดูหนัง การดูหนังเนี่ยส่วนใหญ่จะรันบนอัตราส่วนหน้าจอ 16:9 อยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็น iPad เนี่ยมันจะเป็นแบบ 4:3 ถ้าเอาจริงๆเนี่ยมันก็เกือบจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วเวลาใช้งานเนี่ยมันสามารถใช้งานทั้งแนวนอนและแนวตั้งเนี่ย โดยที่สัดส่วนของมันเนี่ยมีความคล้ายคลึงแล้วก็ใกล้เคียงกัน รวมถึงจับถือก็ง่าย และจนถึงทุกวันนี้เนี่ยคนก็ยังโหวตให้อัตราส่วนแบบ 4:3 บน iPad เนี่ยเป็นอัตราส่วนที่สามารถจดโน้ตและเขียนได้ดีที่สุด ส่งผลมาจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรื่องปัจจุบันทีนึง ดังนั้นเราจะบอกเลยว่าเรื่องอัตราส่วนเนี่ยเป็นเรื่องที่ส่วนตัวมากๆ บางคนชอบแบบ 16:9 บางคนชอบแบบ 4:3 ดังนั้นเราก็จะบอกว่าถ้าใครอยากดูหนังจริงๆเนี่ยตอนนี้เราว่าถ้าณปัจจุบันนะ Samsung ดีกว่าเยอะนะคะทั้ง คุณภาพจอก็ดีกว่าเยอะ แม้ว่า iPad จะมี mini LED ออกมาก็ตามเนี่ย แต่บอกได้เลยว่ายังไงก็สู้ OLED ไม่ได้หรอก แต่ว่าตัวอัตราส่วนเนี่ยมันก็สำคัญดังนั้นคนที่เรียนนะคะ คนที่จดต่างๆเนี่ยเขาก็จะชอบใช้อัตราส่วนแบบ 4:3 มากกว่า และที่สำคัญอัตราส่วนแบบ 16:9 เวลาถือเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ใช้ในแนวนอนมากกว่า ซึ่งแนวนอนมันก็จะยาว และถ้าใช้แนวตั้ง มันก็จะยาวเหมือนเดิมทำให้สัดส่วนในการใช้เนี่ยมันดูแล้วอาจจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ การพกพาเนี่ยก็จะต้องยืดยาวมากขึ้นนะคะ คนส่วนใหญ่เนี่ยก็เลยเหมือนยังเทใจให้กับทาง iPad เนี่ยมากกว่า โดยเฉพาะเรื่องอัตราส่วนมีผลมากๆ เรื่องต่อมาเนี่ยที่ทำให้ iPad เนี่ยมีผลมากๆ จน Android Tablet แทบไม่ได้เกิดเลย ก็คือระบบของมันเองนั่นแหละ ระบบ iOS ที่แข็งแรงมากๆ ประกอบกับ Android ในช่วงเวลานั้นเนี่ยสามารถใช้คำว่าแย่ได้เต็มปากมาก คือเราเองเนี่ยแม้ว่าจะเป็นสาวก Android นะคะ เราก็พูดได้เลยว่ามันแย่มากๆ ทั้งค้าง ทั้งช้า ไม่เสถียรแอปพลิเคชันต่างๆ เนี่ยก็สู้ทาง iOS ไม่ได้เลย คือ Android เพิ่งจะมาลืมตาอ้าปากได้แต่ Android 7 เองนะคะ ก่อนหน้านั้นนี่คือยับแม่ยับเลยนะคะ บอกเลยว่ายับจริงๆ คือสู้ไม่ได้จริงๆ ดังนั้น iPad เนี่ยถือว่านำไปหลายก้าวในความรู้สึกของคนที่ใช้แล้วก็บอกว่า iPad ลื่น iPad ลื่น iPad มีแอปพลิเคชันในขณะที่ Android ต้องมาเริ่มสร้างกันใหม่ตั้งแต่ Android เวอร์ชัน7เวอร์ชัน8 ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยก็ทำให้ความรู้สึกในการใช้ Tablet ของคนทั่วไปและก็คนทั้งโลกเนี่ยมองว่า iPad ดีที่สุดมาตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะคะจนถึงปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนั้นนะ iPad เนี่ยมียอดขายเยอะมากเดี๋ยวจะพูดยอดขายให้ฟังตอนสุดท้ายด้วย แล้วเราก็จะบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่เจ็บช้ำน้ำใจนะของคนใช้ Android อย่างพวกเราว่าแบบมันทำมามันสู้ไม่ได้ฟีเจอร์มันเยอะสเปคมันเหนือกว่าแต่ who cares แล้วใครมันจะแคร์ในเมื่อถ้าสุดท้ายแล้วมันไม่เสถียรมันไม่ดีมันก็แบบคนก็ไม่ได้เลือกอยู่ดีนะคะที่สำคัญนะคะ iPad เนี่ยเหนือกว่าปวงชนในสมัยนั้นมากๆ ก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่ที่ดีมากๆ Windows Tablet ที่ไม่ต้องพูดถึงแบตเตอรี่นี่เทียบไม่ได้ฝุ่นแม้ทั้ง iPad ด้วยซ้ำ iPad นี่คือแบตเตอรี่ทนมากจนถึงปัจจุบันเนี่ยแบตเตอรี่ก็ยังทนมากๆทนสุดๆเลย Android ต้องพัฒนามาไกลมากๆกว่าจะแบบพัฒนาในเรื่องของระบบเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยให้สู้กับทาง iOS ได้ดังนั้นไม่ได้แปลกใจที่ iPad นั้นกลายมาเป็น Tablet ที่เป็นตัวเลือกอันดับแรกมาจนถึงทุกวันนี้ ต่อมาก็คือการมาของ Tablet นะคะไม่ว่าจะเป็น iPad หรือ Android ก็ตามแต่เนี่ยทำให้สถานการณ์ของเน็ตบุ๊กเนี่ยเปลี่ยนไปค่อนข้างมาก ทุกคนมองว่าเน็ตบุ๊กเอาไว้ทำอะไรเอ่ยเน็ตบุ๊กเอาไว้เล่นอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะและก็หลายๆคนเนี่ยก็มองว่าถ้าจะเล่นอินเทอร์เน็ตฉันซื้อ Tablet ดีกว่าเร็วกว่าประหยัดแบตมากกว่าหน้าจอสัมผัสได้ touch ได้มากฝั่งเน็ตบุ๊กก็บอกว่าคุณจะไปแคร์พวกนั้นทำไมฉันมีพอร์ต USB มากมายฉันมีคีย์บอร์ดเต็มไปหมดใครจะไปอยากได้ Tablet ที่มันพิมพ์บนจอล่ะใช่ป่ะตอนนั้นตลาดก็ยังแข่งกันอยู่แข่งกันไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งเราเริ่มได้เห็นภาพกว้างมากขึ้นว่า Tablet เนี่ยมันเริ่มเข้ามามีส่วนแบ่งตลาดเยอะขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นยอดขาย iPad จะรู้เลยว่ามันเติบโตเร็วมากขนาดไหนนะคะย้อนกลับมาทางฝั่ง Android นิดนึงนะคะทางด้านของ Google เองเนี่ยคุณผู้ชมรู้หรือไม่ว่าทุกวันนี้เนี่ยทางด้านของ iPad เนี่ยมี iPad OS เป็นของตัวเองแล้วนะคะแต่คุณรู้หรือไม่ว่า Android เนี่ยก็เคยมีระบบที่เป็นของ Tablet โดยเฉพาะเนี่ยออกมาก่อนหน้านี้เหมือนกันนะคะมีใครทราบไหมเอ่ยว่า code name ของเขาคือ code name ว่าอะไรอ่ะคิดติ๊กตักติ๊กตักคิดทันหรือเปล่านะดุจจำได้แม่นเลยปิ้งปองคำตอบก็คือ Honeycomb นั่นเองนะคะ Android ที่ชูจุดเด่นด้วยสีฟ้ แบบเรืองแสง แล้วก็ใช้ตัวสีดำนั้นเป็นตัวตัดมาพร้อมกับรูปผึ้งสุดน่ารักนะคะ Honeycomb ที่สุดท้าย Chrome จริงๆนะคะ เพราะว่า Google เนี่ยทำตัวเนี้ยออกมาเนี่ยให้รองรับกับ Android ที่แบบหน้าจอใหญ่โดยเฉพาะเลย แล้วตอนนั้นเนี่ยมีข่าวว่า Google เนี่ยเข้าซื้อทางหน้าของ Motorola ไปแล้ว ก็เลยใช้ Motorola Tablet รุ่นหนึ่งนะคะในการที่จะเป็นตัวรัน Honeycomb นะคะออกมารัน Honeycomb ตัวนี้ นั่นคือ Motorola Xoom ส่วนในไทยเนี่ยที่นดุจเคยได้ลองใช้จริงตอนนั้น Motorola Xoom แพงมากนดุจซื้อไม่ไหวจริงไปซื้อ Acer Iconia A500 มา ซึ่งผลลัพธ์เนี่ยคือถ้าจากผู้ใช้จริงอย่างเรานะเราว่าตอนนั้น Honeycomb เองก็ Chrome จริงๆอ่ะมันก็ยังค้างอ่ะมันก็ยังไม่ได้เรื่องมันก็พอได้อ่ะแต่ว่ามันก็ยังไม่ดีอ่ะแล้วถ้าเทียบกับ iPad ที่เรามองไปข้างๆปุ๊บเนี่ยมันห่างกันค่อนข้างจะเยอะนะในความรู้สึกของเรามันห่างเยอะมากความเสถียรความแบบอะไรหลายๆอย่างการซดแบตเตอรี่ความเร็วในการใช้งานเนี่ย iPad เป็นต่อเยอะมากๆจริงๆทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ย Honeycomb ก็ Chrome ไปนะคะแล้วคุณผู้ชมรู้หรือไม่ว่า Google เองเนี่ยก็เคยมี Tablet เป็นของตัวเองเช่นกันซึ่ง StepGeek ของเราเคยรีวิวเอาไว้ด้วยนะคะก็คือ Nexus 7 นะคะ Nexus 9 นะคะที่ออกมาแล้วก็ไม่ได้รับความนิยมมากสักเท่าไหร่ถ้าจำไม่ผิดนะคะคุณผู้ชมอันนี้มันนานมากจริง Nexus 7 เนี่ยทำโดย HTC นะคะทำโดย HTC เครื่องบางๆหน่อยก็ดูดีนะดูดีเครื่องเล็กๆบางๆแต่ก็ไม่ได้รับความนิยมมากสักเท่าไหร่แล้วก็ Google ก็ยังคงทำแบบ Tablet ออกมาทั้ง Pixel C Pixel Slate ต่างๆแล้วก็เรื่อยมาจนพัฒนามาเป็น Chrome OS ที่อยู่ใน Chromebook อย่างเช่นเครื่องนี้เป็นต้นนะคะจะเห็นโลโก้อยู่เห็นไหมเนี่ยนะคะโลโก้ Google Chrome อยู่ตรงนี้เลยแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอยู่ดีแต่ถามว่าเราชอบ Chrome OS ไหมเราชอบนะแต่ถามว่ามันประสบความสำเร็จไหมก็ไม่แต่ถามว่าชอบไหมชอบนะคะโอเคมาดูบ้านเราบ้างนะคะบ้านเราเนี่ย Tablet เนี่ยก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆแต่นดุจมั่นใจมากเลยว่าอันดับหนึ่งเนี่ยก็ยังคงเป็นทางด้านของ iPad อยู่ดี Samsung Galaxy เนี่ยก็สร้างชื่อในประเทศไทยมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็น Galaxy Tab รุ่นแรกซึ่งออกมาเป็นหนึ่งแล้วลดราคานุจำได้เลยนดุจนี่โวยวายหนักมากตอนนั้นซื้อมา 22,900 แป๊บเดียวอ่ะซื้อในงาน mobile ด้วยไม่นานคุณผู้ชมประมาณแป๊บเดียว2อาทิตย์ลดราคาเหลือ 18,900 จำได้ว่าตอนนั้นเป็นเรื่องเป็นราวนะทุกคนไปโวย Samsung กระจายเลยจนกระทั่งถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะได้บัตรอะไรมาสักอย่างคล้ายๆกับบัตรซื้ออุปกรณ์เสริมชิ้นหนึ่งนะครับในส่วนต่างตรงนั้นก็โอเคเป็นเรื่องราวสมัยนั้นที่ใหญ่โตมากใครพอจำได้ก็มีอายุพอสมควรแล้วนะคะแล้วก็มีแท็บรุ่นต่อๆมาดูก็ยังไล่ซื้ออยู่ไม่ว่าจะเป็นแท็บ 7 7.0 plus นะคะแล้วก็มี Galaxy Tab ที่เริ่มดังมากว่าจอสวยก็จะมีแท็บ 7.7 8.9 นะคะเรื่อยมาจนกระทั่งถึงในรุ่นที่สร้างความแตกต่างให้กับ Galaxy Tablet ได้เป็นอย่างดีนั่นก็คือ Galaxy Note 10.1 ค่ะ งงแล้วสิ Galaxy Note 10.1 ก็คือ Galaxy Note เวอร์ชัน10 นิ้วนะคะที่มี S Pen ขึ้นมา ตัวนี้เนี่ยออกมาในปี 2012 ออกมาเนี่ยพร้อมกับ Galaxy Note 2 Galaxy Note 1 เนี่ยออกมาในปี 2011 นะคะเป็น S Pen แล้วก็ 2012 เนี่ยออก Galaxy Note 2 แล้วก็ออกมาพร้อมกับ Galaxy Note 10.1 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยสร้างความแตกต่างให้ตลาด Tablet อย่างมาก คนที่อยากได้ iPad เนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่มีวันได้ใช้ปากกาในเวลานั้น แต่สตีฟ จ็อบส์เคยกล่าวไว้ว่าใครเราจะต้องการ stylus ใช่ไหมก็เรื่อยมาเรื่อยๆนะคะ ก็แบบปากกา S Pen ของ Samsung นี่ถือว่าประกาศศักดา แล้วก็โอ้โหบอกว่าขิงทุกคนได้หมด ยิ่งทางฝั่ง Windows เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะปากกาทางฝั่ง Windows เนี่ยไม่สามารถเทียบชั้นอะไรกับทางฝั่ง Android ได้เลย ทุกวันนี้ก็ยังเทียบไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะหมายถึงว่าไอ้พวกที่มันแถมๆมานะหลังจากนั้นนะคะคุณสตีฟ จ็อบส์เนี่ยก็เสียชีวิตลงนะคะในวันที่ 5 ตุลาคมปี 2011 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ Tablet ของ iPad นั้นก็เริ่มมีการปรับเปลี่ยนไปจากหน้าจอแบบนั้นแบบใหญ่ใช้งานง่ายนั้น ก็เริ่มเกิดลายสินค้าตัวใหม่ขึ้นมา ที่สร้างความมึนงงให้และคิดว่าถ้าคุณสตีฟ จ็อบส์ยังคงอยู่ ก็คงจะงงเหมือนกัน แต่จนแล้วจนรอดเนี่ยกาลเวลาก็ได้พิสูจน์ว่า Apple ไม่ได้คิดผิด iPad mini ค่ะ iPad mini รุ่นที่ 1 ออกมาในวันที่ 23 ตุลาคม ปี 2012 หรือว่าหลังจากที่คุณสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเสียชีวิตไปได้ประมาณปีหนึ่ง ช่วงเวลานั้นเนี่ยมีคนกล่าวขึ้นมาว่า อ้าว ไหนว่าจะไม่ทำจอเล็กไง อย่างนั้นอย่างนี้ มีการแซะมีการแซวกันไป แต่ในขณะเดียวกันในแง่ของผู้บริโภคนั้น iPad mini เนี่ยกลับได้รับความสนใจจากผู้ใช้เยอะมากๆ ทุกคนแห่กันไปซื้อ iPad mini เพราะเบื่อที่จะแบก iPad ใหญ่ๆ ที่ Steve Jobs เป็นคนคิดไว้นั่นแหละ ก็เลยมาใช้ iPad mini กันแบบเต็มไปหมดเลยคราวนี้โอ้โห iPad mini ก็ถือว่าขายดีมากๆ และอย่างที่เราได้บอกคุณผู้ชมไปว่ากาลเวลาก็ได้พิสูจน์แล้วว่า iPad mini นั้นประสบความสำเร็จจริงๆกับ Tablet ที่มีขนาดหน้าจอไม่ได้ใหญ่มากสักเท่าไหร่นะคะ iPad mini ก็ยังคงใช้อัตราส่วนจอแบบเดียวกับ iPad จอใหญ่ก็คืออัตราส่วนแบบ 4:3 และเมื่อมันมาอยู่ในมือนั้นถือง่ายกว่าเดิม น้ำหนักเบากว่าเดิม ใช้งานง่ายกว่าเดิม แต่มันอาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์ คนที่ใช้สิ่งที่เรียกว่า Pencil มากสักเท่าไหร่ ในปี 2015 ค่ะ Apple ได้ปล่อย Apple Pencil ออกมาเป็นรุ่นที่1 Steve Jobs เคยกล่าวว่าใครล่ะจะต้องการ stylus นะคะ ในที่สุดก็มาถึงยุคที่มี Apple Pencil พร้อมกับเสียงที่ทุกคนบอกว่าโถเอ้ย สุดท้ายแล้วก็แบบอย่างนั้นอย่างงี้ลอกทางด้านซัมซุงมานี่หว่าปากกาไหนว่าจะไม่ทำไงล่ะตึ๊ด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 ว่ากันไป แต่จริงๆแล้วในวงการเทคโนโลยีมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชมมันก็ลอกไปลอกกันมาแบบนี้แหละสุดท้ายแล้วเนี่ย Apple Pencil เนี่ยก็มาจริงๆ มาในรูปแบบที่แตกต่างจาก S Pen ด้วย คือใหญ่มากเหมือนดินสอจริงๆ และมีขนาดใหญ่ใช้งานง่าย สามารถออกแบบมาให้วาดแบบทะแยงได้ดีกว่าปากกาหัวเข็มเล็กๆ อย่าง S Pen สร้างความประทับใจให้กับผู้ใช้มากมายมหาศาล และในตอนนี้เนี่ย Apple Pencil และ iPad กลายเป็นอุปกรณ์ที่นักออกแบบใช้ในการออกแบบมากที่สุดบน Tablet ไปเรียบร้อยแล้ว แน่นอน 100% เพราะนดุจรู้จักกี่คนก็ใช้ iPad หมดเลยนะจ๊ะ คือตอนนี้เนี่ย iPad เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่อุปกรณ์ที่เอาไว้เปิดอินเทอร์เน็ตเหมือนที่ทุกคนว่ากันไปแล้ว แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยประมาณสักช่วงปี 2015 2016 2017 เนี่ยทุกคนก็เริ่มพูดแล้วว่า Tablet เป็นแค่ของเล่น ไม่สามารถเข้ามาทดแทนในตัวของคอมพิวเตอร์ได้หรอก ทุกวันนี้ก็ต้องบอกว่าเวลาเราทำคลิปออกไปเนี่ยถามว่า Tablet มันแทนคอมพิวเตอร์ได้ไหมเราว่ามันแทนได้ แต่มันอยู่ที่ว่าคุณถามในแง่อะไรมากกว่า คือถ้าคุณจะเอาแง่ว่าฉันมีคีย์บอร์ดฉันมีพอร์ต USB อันนั้นก็จบไปไม่ต้องคุยกันมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะ Tablet มันไม่ได้ออกแบบมาเป็นแบบนั้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะพูดในแง่ของประสิทธิภาพเนี่ยคงจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าทุกวันนี้ชิปเซ็ต ARM เนี่ยมันแรงมากขนาดไหนไม่เชื่อถาม Apple M1 ได้นะคะถาม Intel ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทุกวันนี้เนี่ยสถานการณ์มันกำลังจะเปลี่ยนไปและ Tablet มันไม่ได้เป็นเพียงของเล่นนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนดุดมองว่า Apple เนี่ยมาขยายฐานได้ใหญ่โตจริงๆเนี่ยในความรู้สึกของเรานะคือปี 2018 ที่ออก Apple Generation ที่ 6 ออกมาค่ะ Apple Generation ที่ 6 เนี่ยเป็น Apple ที่ออกมาเพื่อนักเรียนเพื่อการศึกษา แล้วก็สามารถใช้ Apple Pencil ได้ในราคาที่ถูกมากๆ ในขณะเดียวกันเนี่ย iPad mini เองเนี่ยก็ออกรุ่นถ้าจำไม่ผิดรุ่นที่ 5 นะคะ ออกมาเพราะการใช้ Apple Pencil เหมือนกันเลยทำให้ตอบโจทย์คนมากๆ Apple เนี่ยได้สร้างบรรทัดฐานใหม่พอ iPad ราคาถูกลง สเปคอาจจะลดลงแต่คนเข้าถึง iOS ได้เร็วขึ้นได้ง่ายขึ้นด้วยราคาที่ดีเนี่ยทำให้ฐานของลูกค้า Apple นั้นใหญ่โตมโหฬารมากๆ จนสุดท้ายแล้วเนี่ย iPad กลายเป็นอุปกรณ์สำหรับนักเรียนนักศึกษาในปัจจุบันมหาศาลมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ยังต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆ เมื่อซื้อปุ๊บเนี่ยซื้อ Pencil มาซึ่งแม้ว่าจะแพงก็ตาม แต่เขาสามารถใช้งานได้ สามารถส่งต่อไฟล์หากันได้อย่างง่ายดาย iPad ได้สร้างบรรทัดฐานใหม่ แล้วก็สร้างมาตรฐานใหม่ขึ้นมาตรงนี้นะดุจว่าประสบความสำเร็จตรงนี้มากๆในขณะที่แบรนด์อื่นๆอย่าง Android เนี่ยก็ยังคงยัดความ high-end เข้าไป แต่ Samsung เองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ก็ปล่อย Tablet ราคาถูกออกมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Tab A รุ่นต่างๆ มี Tab A with S Pen ต่างๆ ด้วย แต่เมื่อชั่งน้ำหนักกันแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้ในการใส่ซิม คือ Samsung Tablet มันจะเหนือเรื่องการใส่ซิม เรื่องของขนาดอะไรเงี้ย เรื่องของการเพิ่ม micro SD card ถ้าเป็นพวกนี้เนี่ย iPad จะสู้ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าต้องการประสิทธิภาพมากกว่า ดูเหมือนทุกคนจะเทใจให้ iPad มากกว่าจำได้ว่า iPad mini รุ่น 5 เนี่ยออกมามันถ้าดูจำเลขไม่ผิดนะ 13,900 มันก็เป็นราคาที่แบบดี แล้วก็เข้าถึงคนได้ง่าย แน่นอนว่า iPad ได้สร้างมาตรฐานใหม่ทำให้ตอนนี้ทุกคนเรียนหนังสือด้วย iPad เยอะมากจริง ๆ แล้วก็ตามบริษัทตามออฟฟิศต่างๆก็ใช้ iPad แล้วมันเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ Ecosystem เขาได้เป็นอย่างดี ดูเหมือนว่าจะมาเล่าเรื่อง iPad ใช่ไหมคะ แต่ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่านดุจจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ว่า Tablet เนี่ยมันไม่ใช่แค่ของเล่นแล้วในปัจจุบัน แต่มันเป็นสิ่งที่จริงจังได้ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมดนตรีนะคะ ใช้ GarageBand ในการสร้างสรรค์เพลงต่างๆ มากมาย เชื่อมต่อปุ๊บเข้าเครื่องใหญ่ต่อได้เลย หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ต่างๆ แม้กระทั่ง iPad รุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ยังใช้ LiDAR Scanner ที่สามารถออกแบบแล้วก็วางพวกวัตถุ 3 มิติเนี่ยลงไปให้กับทีม Interior หรือว่าให้คนเนี่ยได้มองเห็นภาพมากขึ้นอีกด้วย Apple Pencil แม้ว่าจะมาช้าแต่ who cares ออกมาแล้วแบบทำได้ดีมากๆ Galaxy Tab เองเนี่ยก็มีตลาดที่งดงามนะคะในเรื่องของจอภาพที่ถูกบอกว่าเจ๋งจริงๆนะคะสวยงามมากๆ มี Samsung DeX นะที่ออกมาโดยไม่ต้องง้อ Honeycomb แบบนั้น มี Samsung DeX ออกมาแล้วดูใช้งานได้ดีมากๆ อาศัยการเชื่อมต่อที่หลากหลายมากขึ้น อาศัยการเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่ง่ายและสะดวกกว่าทาง Apple ค่อนข้างเยอะไม่ต้องใช้ของตัวเองนะคะ ในการเป็นจุดขายต่อสู้กัน ไม่ว่าจะเป็น Android Tablet อย่าง Samsung นะคะ หรือว่าจะเป็นทางด้านของ iPad เองก็ตามแต่ทุกคนมีจุดขายชัดเจน แต่มาดูยอดขาย iPad ก่อนแล้วเดี๋ยวจะตกใจค่ะ เริ่มต้นจากปี 2010 นะคะ ปีแรกเนี่ย iPad สามารถขายเครื่องไปทั้งหมด 7.46 ล้านเครื่อง นี่คือปี 2010 หรือว่าปีที่ iPad Generation ที่ 1 ออกมา ก่อนที่จะออกมาเป็น iPad Generation ที่ 2 นะคะ ด้วยตัวน้ำหนักที่เบาขึ้นนั่นเอง ขายไปทั้งหมด 32.39 ล้านเครื่อง คุณผู้ชมดูสิว่ามันกี่เท่า 7 3 21 7 4 28 4 เท่ากว่าปี 2012 58.14 ล้านเครื่อง ปี 2013 73.9 ล้านเครื่อง ปี 2014 67.99 ล้านเครื่อง ตรงนี้แหละค่ะ เป็นจุดที่ drop ลงของ Tablet นะคะ แล้วดูคิดว่า1ก็คือทุกคนเนี่ยใช้ iPad แล้วมันไม่พังด้วย อันนี้พูดตรงๆ มันไม่พัง อันนี้เป็นยอดขายของ iPad อย่างเดียวนะคะ มันไม่ค่อยพัง แล้วก็ iPad ตอนนั้นเริ่มมีราคาที่สูงขึ้นนิดนึงด้วยนะคะนั่นรู้ว่าทุกคนก็เริ่มมี iPad ที่บ้านแล้ว แล้วก็แบบมันไม่เสีย <laughs> มันใช้ได้นาน ต่อมาก็มาปี 2015 นะคะ จะเห็นว่ายอดก็ตกลงมา 2016 จนถึง 2019 เนี่ยยอดเนี่ยทรงตัวนะคะอยู่ที่ประมาณ 40-45 ล้านเครื่อง ก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะคะจนกระทั่งมาถึงปี 2020 ปีโควิด ที่ทุกคนเริ่มทำงาน work from home ยอดของ iPad ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นถึง 45.5 ล้านเครื่อง และน่าดูคิดว่าปี 2021 ถ้าออกมา ยอดน่าจะไม่ต่ำกว่า 45 ล้านเครื่องอีกด้วย เราได้เห็นถึงแนวโน้ม Tablet ที่มันพุ่งขึ้นอย่างสูงมากๆนะคะ แล้วก็ตกลงมาในช่วงที่ทุกคนมองว่าเป็นของเล่น ไม่ได้สำคัญมากมายขนาดนั้นจนกระทั่ง Tablet เนี่ยพัฒนาศักยภาพตัวเองขึ้นมา แล้วก็ดิกกลับมานะคะในยุค work from home ทุกคนมี video conference ทุกคนต้องประชุมอะไรกัน ไม่มีใครพกโน้ตบุ๊กอะไรไป เพราะมันรู้สึกว่ามันหนักเริ่มอะไรเนี่ย Tablet ก็เลยกลายมาเป็นหนึ่งในจุดที่ทำให้คนเนี่ยตัดสินใจซื้อมากขึ้น มากขนาดไหนใช่ไหมคะ ตอนนี้คุณผู้ชมเดินเข้าไปเนี่ยหา iPad กันแบบรุ่นที่ต้องการยากมาก iPad Pro รุ่นใหม่อ่ะตัว mini LED น่าดูหาซื้อไม่ได้เลยนะคะ iMac รุ่นใหม่ก็หาซื้อไม่ได้แต่มันไม่เกี่ยวหรอกพูดไปเฉยๆนะคะ iPad Air 4 มีช่วงหนึ่งที่ดูหาของไม่ได้เลยอ่ะไม่ได้เลยจริงๆนะคะหายแบบเรียบไปหมดจะซื้อมารีวิวยังลำบากอ่ะตอนนั้นคือแบบอะไรขายดีมากจนกระทั่งต้องยอมรับเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ย iPad คือ Tablet อันดับหนึ่งส่วนถ้าถามว่า Samsung เนี่ยยอดขายประมาณไหนนะคะ น้อยกว่า iPad ตีกลมๆแล้วกันประมาณครึ่งหนึ่ง อย่างเช่น iPad ขายได้สัก 40 ล้านเครื่อง Samsung ก็อยู่ประมาณเกือบๆ 20 ล้านเครื่องนะคะตีกันง่ายๆประมาณนี้ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าภาพรวมๆเนี่ย iPad ครองตลาด แต่ Tablet จีนที่จะออกมาตอนนี้เนี่ยจะสามารถแย่งชิงตลาดใครได้ Chinese brand พยายามจะทำ Tablet ออกมาในวันนี้เป็น Oppo Vivo Realme หรือว่า OnePlus เองก็ตามแต่นดุจเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอะไรที่จะทำให้ Tablet ของแบรนด์เหล่านี้เนี่ยจะสามารถต่อกรได้ต้องมารอดูกัน จะมาขาย Tablet กล้องฟุ้งฟริ้งเนี่ยหรือว่าวิดีโอคอลฟุ้งฟริ้งเนี่ยก็อาจจะพอเป็นจุดขายได้สำหรับยุคที่มัน work from home แล้วก็แบบทุกคนต้องใช้วิดีโอคอลเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันว่ามีฟุ้งฟริ้งมีลูกเล่นวุ่งว่างวุ่งว่างในการใช้วิดีโอคอลก็อาจจะเป็นไปได้ขายความบางขายจอ OLED เป็นไปได้นะคะเป็นไปได้ก็มีความเป็นไปได้ ขายชาร์จเร็ว ก็เป็นไปได้ก็เหมือนเอามือถือจีนมาขยายร่างเป็น Tablet ถามว่าน่าสนใจไหมในความรู้สึกของเราเราว่ามันน่าสนใจนะแต่เราอยากรู้มากกว่าว่ามันจะมีอะไรมากกว่านั้นแล้วเราจะได้เห็นหรือจะแบบ Huawei Desktop Mode เนี่ยมันจะมีมาหรือเปล่าในแบรนด์อื่นๆก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะคะว่าจะพัฒนาไปได้ไกลขนาดไหนแต่บอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ย Chinese brand เองก็มาแรงไม่ว่าจะเป็นตัวของสมาร์ทโฟนหรือว่า Tablet เองก็ตามแต่เราต่างก็เป็นผู้บริโภคนะคะเราก็ต้องมารอดูกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางหน้าของ Chinese brand เนี่ยถ้าสมมุติว่าข่าวนี้เป็นเรื่องจริงเขาจะงัดอะไรออกมาสู้กับเจ้าตลาดอย่าง iPad แล้วก็ Samsung ในวันที่หัวเว่ยเองเนี่ยก็ทำ Tablet ออกมาดีมากๆแต่มันไม่มี GMS จริงๆอันนี้เราก็ต้องยอมรับกันไปแต่ถามว่า Tablet หัวเว่ยดีไหมมันดีมากจริงๆนะคะจอภาพทัชสกรีนต่างๆดีมาก M Pencil ดีดีทุกอย่างแต่มันขาด GMS ไปเนี่ยก็ทำให้กลายเป็นตัวเลือกที่อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกแรกสักเท่าไหร่เรามารอดูกันดีกว่าว่าสุดท้ายแล้ว Chinese brand เนี่ยจะทำออกมาจริงหรือเปล่าและจะทำออกมาสำเร็จหรือไม่หวังว่าคลิปวันนี้ทุกคนจะสนุกสนานกับการย้อนนะคะประวัติ Tablet แบบคร่าวๆกันแล้วกันนะคะเจอกันใหม่เทปหน้าหวังว่าจะชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับเราด้วยกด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 นะคะจะได้มาฟังคลิปสนุกๆแบบนี้เอาไปคุยกับเพื่อนๆได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องสวัสดีนะคะตรงไหนผิดก็ต้องฝากทุกคนช่วยกันแก้ไขด้วยละกันนะคะพยายามหาข้อมูลให้ได้ดีที่สุดแล้วหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสุมินาไซค่ะ